นี่นะครับต้องแบ่งกันนะครับทานไม่หมดครับคนเดียว <laughs> ชามใหญ่โตมาก
นี่เสิร์ฟพร้อมกับตะเกียบยักษ์
ชิมกัน อ๋อ อ๋อมีตะเกียบยักษ์ด้วย
มีตะเกียบ
บรรยากาศร้านก็นั่งสบายๆนะครับมี เป็นโต๊ะแบบว่าเป็นกระต๊อบให้นั่งร้านเล็กๆนะครับ ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ขายก๋วยเตี๋ยวไก่มะระแล้วก็มีพวก เย็นตาโฟมีหอยทอดด้วยนะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านไหนแวะมา ผ่านผ่านจังหวัดชัยนาทนะครับอยู่เส้น เป็นเส้นเลียบคลองนะครับสะพานสะพานแรกถ้าวิ่งมาจากกรุงเทพ
ยักษ์รวมมิตร
มีเมนูอะไรแนะนำบ้างครับเนี่ย
มีก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ค่ะ แบบนี้นะคะแล้วก็จะมีไก่ตุ๋นไก่มะไก่มะระค่ะ
อันนี้หม้อตุ๋นนะครับ
นี่หม้อก๋วยเตี๋ยว
ชามยักษ์นี่ชามเท่าไหร่ครับ
ชามละห้าสิบค่ะธรรมดายี่สิบบาทค่ะ
นี่นะครับ เพื่อนๆรอดูนะครับก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ มันมีอะไรบ้างครับเนื้อตุ๋นนะครับ
เนื้อเนื้อไม่มีค่ะเราจะขายเพียงแค่หมูกับไก่ค่ะ
อ๋อมีหมูกับไก่เนาะ
แล้วก็เย็นตาโฟน้ำตกต้มยำทะเลอย่างเงี้ย
ครับผม ยักษ์จริงอะไรจริง คนเดียวหมดไหมชามชามใหญ่ไม่หมดเนาะ
ตอนนี้สถิติคือหนึ่งคนสองชามยักษ์ค่ะรอบเดียว
<laughs> ทำงานนี้
หนึ่งคนสองชามยักษ์รอบเดียว
อ๋อ เดี๋ยวลองดูก่อน
ยังยังไม่มีใครทำลายสถิตินี้
อ๋อ นี่นะครับน่ากินนะครับนี่นะครับ จะเป็นร้านมา โอเคไปชิมกัน
นี่เสิร์ฟพร้อมกับตะเกียบยักษ์
อ๋อ อ๋อมีตะเกียบยักษ์ด้วย
มีตะเกียบยักษ์ด้วยค่ะเรียบร้อยค่ะ
โอเคเรียบร้อยเนาะขอบคุณครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมกินง่ายอยู่ง่ายสไตล์เราโดยเอ็กซ์สายลม วันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวกันครับวันนี้มีนี่นะครับก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ อ่าอยู่กันที่อำเภอสัพพยาครับจังหวัดชัยนาท ชามใหญ่ๆอย่างนี้ห้าสิบบาทนะครับ เดี๋ยวจะลองมาชิมกันดูนะครับว่ารสชาติเป็นไงนี่น้องให้ตะเกียบมาใหญ่มากเดี๋ยวผมขออนุญาตชิมน้ำนะครับ โอ้โหแต่ คนเดียวน่าจะน่าจะทานไม่หมดอ่ะ ขอชิมก่อนขอชิมก่อน อร่อย อืมอันนี้ไม่ได้ปรุงนะครับ พอดีเลยน้ำซุปจะกลมกล่อม สั่งก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับ โอ้โหนี่นะครับชิ้นใหญ่ๆ โอเค อร่อย ใครผ่านไปผ่านมาแวะได้นะครับ อร่อยครับไม่แพงด้วยห้าสิบบาท ชามใหญ่เลยครับชามยักษ์เลย อืม ไอ้ยักษ์อร่อย นี่นะครับต้องแบ่งกันนะครับทานไม่หมดครับคนเดียว <laughs> ชามใหญ่โตมาก แต่ว่าน้องเขาบอกสถิติสองชามนะครับกินคนเดียว แต่ผมนี่ไม่หมดแน่อย่างน้อยก็สามคนแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจ Facebook Fanpage และช่อง YouTube กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์เราโดย X สายลมคลิปหน้าจะมีอะไรให้ติดตามกันโปรดติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ ทานไม่หมดนะครับ สรุปแล้วคือทานไม่หมด เยอะมากเยอะมากอิ่มแล้วครับไม่หมดเลย